ทำงานยังไงของเธอ ถ้าทำงานได้แค่นี้ฮะก็ลาออกไปซะ
ฉันอุตส่าห์ทำงานอดหลับอดนอนกลับต้องมาโดนด่าแบบนี้หรอ
สงสารซีจังเลยอ่ะทำบุญไม่ขึ้น
จะไปสงสารกันทำไม ก็ทำตัวเองให้น่าโดนเองนี่ ว่าแต่ทำไมวันนี้คุณน่ารักจัง
โอ้ my god อย่าบอกนะว่าสองคนนั้น แล้วนี่ยายพันธุ์จะรู้ไหมเนี่ยว่าเพื่อนรักกับแฟนตัวเองจะคบชู้กัน คุคุคิคิอูอูอีอีอมเพียง
บอลลูน นี่แกไม่ได้ไปกินข้าวกับผู้ชายของแกเหรอ
ฉันก็มากินข้าวกับผู้ชายของฉันไง
นี่มันแฟนฉันค่ะ แกลืมแล้วไงว่าฉันกับดีมเป็นคู่หมั้นกันอะ
ดรีมเราคงปิดเรื่องของเรามาได้แล้วแหละ ก็เพราะว่าฉันกับดรีมเราแอบกินกันตอนที่แกไปดูงานที่ต่างจังหวัดยังไงล่ะ
นี่แกพูดบ้าอะไรดีม เรื่องจริงเหรอ เราเลิกกัน เรื่องงานหมั้นก็ไม่ต้องแต่งกันแล้ว ฉันจะบอกให้คุณพ่อถอนหุ้นที่นี่ออกให้หมดเลย
ไม่นะพัน ไม่นะ
สำเร็จ
บอลลูนเธอเป็นไรหรอ
ฉันโดนไล่ออกแล้วอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นได้ล่ะ
ผู้จัดการดีมบอกว่าฉันทำให้เขากับแฟนต้องเลิกกันอ่ะ ฉันไปก่อนนะ
สุดน่ะ
หมองเธอเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า งานแค่นี้ยังทำไม่ได้ ครั้งหน้าถ้าเป็นแบบนี้อีก ก็ไสหัวออกจากบริษัทนี้ไป
ดูสิ วันวันซีโดนแต่บอสด่า น่าสงสารเนาะ มองอะไรมีปัญหามากไง
ถ้าเขียนชื่อคนที่เธออยากให้หายไปในสมุดเล่มนี้ พวกเขาจะหายไปตลอดกาล ลองดูสิ
ยุเห็นพอดกับบอลลูนไหมอะ
พอดกับบอลลูนไหนอะออฟฟิศเราไม่มีคนชื่อนี้นะ
แหมอีสองตัวนี้จีบกันทุกวัน น่ารำคาญเลยจริง
น้องสาวเดินไม่ดูทางซะแล้ว เดี๋ยวก็หายหรอก
ๆวอนซะแล้ว มอเตอร์ไซค์จงหายไป
เฮ้ย อะไรวะ มอเตอร์ไซค์ไปไหนเนี่ย อยู่ในกระเป๋าปะวะ
สมุดนี้ถ้าใช้เสร็จแล้วอ่ะ ก็เอามาคืนฉันได้แล้วนะ
ไม่ ฉันยังมีอีกคนหนึ่งที่ต้องจัดการ เดี๋ยวฉันใช้เสร็จมาคืน
วันนี้อยู่ทำโอทีด้วยนะ ได้ข่าวว่าดองงานไปเยอะนี่
ให้ฉันทำโอทีทุกวัน สนุกมากใช่ไหม อย่าอยู่เลย หายไปซะ ทำไมเงินในบัญชีฉันหายหมดเลยอะ
ก็เขาเป็นคนจ่ายเงินเดือนเธอยังไงล่ะ ไม่มีเขาเงินเดือนทั้งหมดของเธอก็จะหายไปด้วย
ว่าไงแม่
บ้านรถของเราตอนนี้อยู่ดีๆก็หายไปหมดเลย เราไม่เหลืออะไรแล้วนะลูก
สวยแล้วไงฉัน